5 วิธีรักษาโรคลำไส้แปรปรวนนะคะฟังคลิปนี้ดูนะคะว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ก็สวัสดีนะคะก็ชื่อนะคะส้มพิชภาใจแสนนะคะเป็นเจ้าของเพจที่ชื่อว่า Balance BLF Detox แก้ท้องผูกนะคะตรงนี้เนี่ยส้มก็จะมานะคะพูดถึงวิธีนะคะทั้งหมดเนี่ย5วิธีด้วยกันนะคะที่จะมาแนะนำนะคะรักษาอาการลำไส้แปรปรวนนะคะก็โรคนี้เนี่ยก็เป็นโรคที่น่าสนใจมากๆนะคะแล้วก็พบบ่อยมากๆเลยนะคะในทุกเพศทุกวัยนะคะซึ่งนะคะเกิดจากลำไส้ของเราอะค่ะบีบตัวไวกว่าปกติค่ะ จึงส่งผลทำให้นะคะเราเองเนี่ยมีอาการปวดท้องนะคะ แน่นท้องอึดอัดท้องไม่สบายท้องนะคะและบางคนนะคะอาจจะปวดท้องข้างซ้ายบางคนอาจจะปวดท้องข้างขวาบางคนปวดมากบางคนปวดน้อยนะคะตรงนี้เนี่ยนะคะก็บางคนเนี่ยอาจจะมีอาการที่ถ่ายบ่อยๆด้วย บางคนนะคะกินข้าวเสร็จปุ๊บนะคะก็ต้องไปเข้าห้องน้ำเลยนะคะบางคนเนี่ยขับถ่ายทั้งเช้ากลางวันเย็นแม้กระทั่งก่อนนอนเลยนะคะซึ่งนะคะก็เป็นการรบกวนนะคะชีวิตประจำวันของเรานะคะแต่โรคนี้เนี่ยนะคะก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อชีวิตนะคะแต่มันส่งผลทำให้เราค่ะรำคาญได้นะคะหรือหงุดหงิดได้นะคะในแต่ละวันดังนั้นนะคะวันนี้นะคะส้มก็จะมานะคะแนะนำและบอกวิธีว่าจะต้องทำยังไงบ้างกับการรักษาโรคอาการลำไส้แปรปรวนนะคะก็ใครที่ถ่ายบ่อยๆแบบนี้เนี่ยนะคะก็ลองฟังคลิปนี้ดูนะคะว่าจะต้องทำยังไงบ้างอย่างแรกเลยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของพวกอาหารที่มีไขมันสูงนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไก่ทอดหมูทอดนะคะเพราะว่าอาหารเหล่านี้นะคะก็จะส่งผลนะคะทำให้ลำไส้ของเราบีบตัวค่ะ นะคะก็จะเป็นในเรื่องของแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์ไวน์นะคะหรือว่าจำพวกเกี่ยวกับถั่วนะคะผลิตภัณฑ์จากถั่ว ที่นะคะมันก็จะเข้าไปทำให้กระตุ้นลำไส้ของเรานะคะแล้วก็มีพวกชากาแฟด้วยนะคะที่ทั้งหมดนี้นะคะจะเข้าไปกระตุ้นทำให้ของลำไส้ของเราเนี่ยแปรปรวนเพิ่มนะคะดังนั้นนะคะถ้าใครที่มีอาการปวดท้องบ่อยๆนะคะเข้าห้องน้ำบ่อยๆนะคะควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะแล้วอาการลำไส้ของการแปรปรวนของเราเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยนะคะต่อมานะคะข้อที่2นะคะก็เป็นในเรื่องของความเครียดนะคะใครที่นะคะมีอาการเครียดนะคะแนะนำเนาะนะคะก็ เป็นเหตุผลหนึ่งเลยนะคะที่ทำให้เกิดนะคะลำไส้แปรปรวนได้นะคะใครที่เครียดอยู่นะคะแนะนำเลยว่าให้หากิจกรรมต่างๆทำนะคะไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกฟังเพลงที่เราชอบนะคะหรือเราจะไปเล่นกีฬานะคะที่เราชอบเพื่อให้ผ่อนคลายนะคะแล้วก็ถ้าเราลดนะคะความเครียดลงได้นะคะอาการลำไส้แปรปรวนของเราก็จะลดลงด้วยนะคะ และบางทีนะคะเวลาเราอะค่ะมีอาการที่ปวดท้องบ่อยๆนะคะปวดท้องเยอะๆนะคะตัวเราเองเนี่ยนะคะก็จะกังวลว่าเฮ้ยนะคะเราเองค่ะเป็นมะเร็งลำไส้หรือเปล่า นะคะแต่ว่าจะบอกเลยนะคะว่าอาการลำไส้แปรปรวนนะคะไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้เราอะค่ะเป็นโรคมะเร็งลำไส้นะคะตรงนี้เนี่ยนะคะดังนั้นอยากจะให้เราอะค่ะลดความเครียดตรงนี้ลงนะคะแล้วอาการลำไส้แปรปรวนของเราเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้เป็นอันตรายอย่างที่คิดนะคะเราจึงควรปฏิบัติตามให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ลดความเครียดลงแล้วจะทำให้นะคะอาการลำไส้ของเราอะค่ะอาการลำไส้ของเราแปรปรวนเนี่ยนะคะลดลงได้ต่อมานะคะก็จะเป็นข้อที่3นะคะทุกคนนะคะก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะเพราะว่าการออกกำลังกายนะคะก็จะทำให้อาการลำไส้แปรปรวนของเราเนี่ยลดลงได้นะคะเพราะว่าการออกกำลังกายนะคะก็จะ ทำให้นะคะร่างกายของเราเนี่ยนะคะปรับสมดุลนะคะแล้วก็ทำให้ลำไส้ของเราอะค่ะไม่บีบตัวไวจนเกินไปนะคะจึงทำให้เราเองเนี่ยมีอาการลำไส้แปรปรวนที่ลดลงได้นะคะแนะนำเลยนะคะว่านะคะอย่างน้อยเนี่ยเราควรออกกำลังกายนะคะวันละ 20-30 นาทีเท่านั้นนะคะ ก็1อาทิตย์เนี่ยอยากให้ออกกำลังกายประมาณสัก5วันนะคะแล้วอาการลดแล้วอาการในเรื่องของลำไส้แปรปรวนของเราอะค่ะจะลดลงค่ะ มานะคะก็คือวิธีที่4นะคะคือนะคะควรที่จะทานพวกไบโอติกนะคะไบโอติกก็คือตัวจุลินทรีย์ตัวดีนะคะเพราะว่านะคะถ้าเราได้ทานไบโอติกเยอะเนี่ยนะคะมันจะเข้าไปช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลในลำไส้ใหญ่นะคะจึงทำให้นะคะเราเนี่ยลดอาการท้องผูกนะคะลดอาการลำไส้แปรปรวนนะคะแล้วก็พวกอาหารนะคะที่มีไบโอติกเยอะเนี่ยนะคะก็คือส่วนใหญ่จะอยู่ในพวกนมเปรี้ยวนะคะโยเกิร์ตนะคะแต่บอกเลยว่าก็ไม่ได้อยู่ในทุกยี่ห้อนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะเวลาเราซื้อของเนี่ยนะคะเวลาเราซื้อพวกนมเปรี้ยวโยเกิร์ตนะคะก็ควรอ่านข้างฉลากก่อนนะคะว่ามีไบโอติกไหมนะคะเพื่อเวลาที่เราจะได้ทานเข้าไปนะคะจะได้ประโยชน์เนาะนะคะแล้วก็จะได้ลดอาการลำไส้แปรปรวนด้วยนะคะ ต่อมานะคะวิธีที่5นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการทานยาลดบีบตัวลำไส้นะคะถ้าหากใครที่เปลี่ยนพฤติกรรมก็แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหลีกเลี่ยงอาหารของมันของทอดนะคะหรือว่าออกกำลังกายนะคะแล้วก็ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดก็แล้วนะคะแล้วยังมีอาการที่มีลำไส้แปรปรวนอยู่นะคะมีอาการปวดท้องนะคะบ่อยๆหรือว่า แน่นท้องไม่สบายท้องที่เป็นการรบกวนชีวิตประจำวันของเรานะคะก็ควรที่จะไปปรึกษาแพทย์นะคะแล้วเขาก็จะให้ยานะคะลดบรรเทาอาการลำไส้แปรปรวนให้กับเราค่ะ นี่นะคะก็คือทั้งหมดนะคะ5วิธีนะคะที่จะ ช่วยรักษานะคะอาการลำไส้แปรปรวนของเรานะคะ นะคะก็ถ้าใครนะคะไม่มีเวลาฟังคลิปทั้งหมดนะคะเดี๋ยวส้มจะมาสรุปนะคะวิธีทั้งหมดนี้ทั้ง5ข้อนี้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะก็คือว่าวิธีที่1นะคะจะเป็นในเรื่องของหลีกเลี่ยงอาหารนะคะของทอดของมันนะคะเพราะว่าอาหารเหล่านี้จะเข้าไปกระตุ้นลำไส้ของเราจึงทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยแปรปรวนได้นะคะ2นะคะวิธีที่2ก็คือลดความเครียดนะคะ แล้วก็วิธีที่3นะคะก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็วิธีที่4นะคะก็จะเป็นในเรื่องของทานพวกไบโอติกเยอะๆนะคะแล้วก็วิธีที่5นะคะวิธีสุดท้ายเนี่ยก็คือการที่ควรไปปรึกษาแพทย์นะคะเพื่อได้รับยาลดอาการบรรเทาลำไส้แปรปรวนค่ะ แล้วก็ถ้าใครนะคะ นำทั้งหมดนะคะ5วิธีนี้นะคะไปปฏิบัติตามนะคะก็ส้มมั่นใจว่านะคะทุกคนก็จะมีอาการลำไส้แปรปรวนเนี่ยที่ลดลงนะคะแล้วก็ถ้ายังไงนะคะส้มก็ขอฝากนะคะคลิปที่มีประโยชน์อย่างนี้นะคะเอาไว้ด้วยนะคะถ้าใครที่ ติดตามนะคะก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะคะ